รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ มีอยู่หนึ่งปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งกับคนพิการเรานะครับ คืออาการท้องผูกหรือว่าไม่ค่อยถ่ายนะครับ หากจะให้แก้อาการนี้หายไปอย่างสิ้นเชิงเลยเนี่ย คงจะต้องไปดูที่ต้นเหตุแล้วก็สาเหตุนะครับ หากเราได้แก้จากต้นเหตุของปัญหาเนี่ย มันก็สามารถ แก้ไปได้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถหาสาเหตุได้ ลองมาทบทวนกันถึง พฤติกรรมในแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยับตัว การเคลื่อนไหวของร่างกาย การใช้แขนใช้ข้อใช้ขาใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราใช้น้อย เคลื่อนไหวน้อย เคลื่อนไหว ช้านะครับ อาการท้องผูกไม่ค่อยถ่ายเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นได้นะครับ ทีนี้นอกจากการขยับร่างกาย การใช้กล้ามเนื้อแล้วเนี่ย เรื่องอาหารก็มีส่วนด้วยนะครับ แต่ว่าเราค่อยๆดูกันทีละเปลาะทีละส่วนนะครับ ว่าเกิดขึ้นมาจากส่วนไหน ถ้าเกิด ปัญหามันเกิดจากการไม่ได้ขยับร่างกายนะครับ เราก็คงจะต้องหาท่าทางการออกกำลังกายในท่าที่เหมาะสมนะครับ มาลองออกดูบ้างนะครับ ในส่วนของผมเองแล้วก็เพื่อน คนพิการหลายๆคนนะครับ ใช้การออกกำลังกายโดยเล่นฮูลาฮูปช่วยได้นะครับ เพราะว่าในขณะที่เราเล่นฮูลาฮูปเนี่ย เราก็ขยับ ขยับเอว ขยับ กระดูกสันหลัง ขยับ ส่วนท้อง ก็ช่วยได้อยู่นะครับ เรียกว่าการขับถ่าย การย่อยอาหารมันก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะมีข้อดีทั้งหมดนะครับ มันก็มีข้อห้ามข้อระวังอยู่เหมือนกัน เช่นว่าการเล่นในแรกๆเลยเราลุยแบบเล่นหนักๆเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยดีกับเราเนาะ ก็คงจะต้องเริ่มไปจากน้อยๆครับ การเล่นฮูลาฮูปนะครับ มีข้อห้ามข้อระวังไว้นิดนึงครับ ในกลุ่มคน โลหิตจางนะครับ หรือว่าทานยาละลายลิ่มเลือด หรือว่ามีอาการช้ำง่าย เขียวง่าย กลุ่มนี้นะครับ อาจจะเส้นเลือดฝอยแตกง่าย มีแผลง่าย แล้วก็มีเลือดไหลออกมา แล้วก็หายยากอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่ต้อง เรียกว่าอยู่ในข้อห้ามข้อระวังนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้สามารถเล่นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเล่นเนี่ย ต้องเริ่มไปจากน้อยไปหามากนะครับ และการเล่นของเรานะครับ ก็ต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ สมมุติว่าเราเล่นวันละสิบนาที ก็คงอันนี้ไว้นะครับ แล้ววันต่อๆไปโอ้อยากจะเพิ่ม ก็อย่าไปเพิ่มแบบปุ๊บปั๊บนะครับ ไม่ใช่วันนี้เราเล่นสิบนาที แล้วจู่ๆเราจะไปเพิ่มเป็นห้าสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอย่างนั้นก็ก็เยอะเกินนะครับ สิบนาทีกระโดดไปเป็นสิบห้านาทีอ่าอันนี้ไม่ว่ากันขึ้นอยู่กับความพร้อม การเล่นฮูลาฮูปได้เหงื่ออยู่นะครับ แล้วทำให้ กล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อ เอวโอ้เราได้กล้ามอยู่นะครับ เป็นการเสริมใยกล้ามเนื้อหลังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หวังว่าคลิปของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนคนพิการที่มีอาการไม่ค่อยถ่าย แล้วก็มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันว่าการเล่นฮูลาฮูปเริ่มต้นยังไงแล้ว ทำยังไงให้ตัวของ ฮูลาฮูปห่วงฮูลาฮูปไม่ร่วงตกลงมานะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ